สวัสดีครับเจ้าเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศนฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับเราเริ่มกันด้วยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีครับออสเตรเลียครับเล่นที่ออปตัสสเตเดียมครับพบกับญี่ปุ่นนะครับเกมนี้ออสเตรเลียเป็นเจ้าบ้านนะครับเคยเจอกันมาแล้วครับเดือนตุลาคมครับโดยญี่ปุ่นเสมอออสเตรเลีย หนึ่งหนึ่ง ในบ้านครับเกมนี้ก็เป็นญี่ปุ่นที่ออกมาเยือนบ้างผลงานระยะหลังครับที่เจอกันเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นทางญี่ปุ่นครับที่ส่วนใหญ่เก็บชัยชนะได้ตลอดนะครับเต็มที่ก็แค่เสมอนะครับโดยเจอกันระยะหลังเนี่ยสิบเอ็ด เกมหลังสุดนะครับก็เป็นออสเตรเลียชนะไปเกมเดียวครับญี่ปุ่นชนะถึงหกเกมครับแล้วก็เสมอไปสี่เกมครับเกมนี้แม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่เชื่อว่าญี่ปุ่นครับก็น่าจะบุกมาชนะออสเตรเลียได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อมาครับอินโดนีเซียจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติจีนนะครับซึ่งคู่นี้เคยเจอมาแล้วโดยจีนชนะมา สองหนึ่ง ครับในบ้านของพวกเขานะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของอินโดนีเซียบ้างเกมนี้ก็จะบอกว่าผลงานโดยรวมครับของทางด้านอินโดนีเซียนั้นในรอบนี้ครับดีกว่าจีนครับพวกเขาอยู่อันดับที่สี่ของกลุ่ม สี่ นะครับขณะที่จีนอยู่อันดับที่หกลังท้ายครับจีนต้องเร่งเครื่องครับถ้าอยากเข้ารอบต่อไปนะครับเกมนี้จะพลาดไม่ได้ครับแต่ก็เชื่อว่าจีนน่าจะมีความมุ่งมั่นครับที่มากพอครับในการที่จะบุกมาเอาชนะออสเตรเลียได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมระหว่างบาห์เรนกับซาอุดิอาระเบียนะครับคู่นี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับคู่นี้เคยเจอกันมาล่าสุดในฟุตบอลกัลฟ์คัพนะครับซึ่งบาห์เรนชนะซาอุดิอาระเบียมาสามต่อสองเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ซาอุนั้นมีโอกาสล้างตาครับและพวกเขายังต้องการคะแนนด้วยนะครับที่จะลุ้นเข้ารอบโดยอัตโนมัติให้ได้นะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ครับทางด้านซาอุดิอาระเบียก็น่าจะแข็งแกร่งพอครับที่จะบุกมาเฉือนเอาชนะบาห์เรนได้ครับหนึ่งต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาครับก็เป็นอิรักกับเกาหลีใต้นะครับคู่นี้ก็เล่นในเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีนะครับอิรักนั้นก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับเกาหลีครับที่กลุ่ม บี นะครับแล้วก็พวกเขาผลงานก็อยู่ที่สามกับของกลุ่มนะครับขณะที่เกาหลีใต้เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับเกมนี้มองว่าเกาหลีใต้ครับอย่างไรก็ตามพวกเขาเล่นได้อย่างเด็ดขาดครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาครับกับการเป็นทีมเยือนครับพวกเขาน่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะอิรักได้นะครับก็เชื่อว่าเกาหลีใต้ชนะได้ครับสองต่อศูนย์ครับในคู่นี้คู่สุดท้ายครับก็จะเป็นเกมศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับในรอบรองชนะเลิศครับคู่ที่สองนะครับซึ่งจะเป็นเกมระหว่างทางด้านสเปนพบกับฝรั่งเศสครับคู่นี้เล่นกันที่เยอรมันนะครับที่ เอ็ม เอช พี เอ็ม Arena นะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ถือว่าระยะหลังในสูสีผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะจริงๆนะครับสำหรับทั้งสองทีมครับโดยทางด้านเกมล่าสุดนั้นก็เป็นเกมที่ฝั่งของสเปนครับที่ชนะฝรั่งเศสได้สองต่อหนึ่งครับในรอบชิงของศึกยูโรนะครับที่ผ่านมานะครับเกมนี้ฝรั่งเศสก็มุ่งมั่นที่จะล้างตาแน่นอนครับแต่ก็ตามเชื่อว่าเกมนี้ครับสูสีครับเราเชื่อว่าก็ยังเป็นสเปนครับที่น่าจะคงเส้นคงวาน่าจะเฉือนเอาชนะฝรั่งเศสได้อีกครั้งครับสองประตูต่อหนึ่งครับสกอร์เดิมครับก็ขอเลือกสเปนครับว่าจะทำได้ครับก็นี่คือทรรศนะฟุตบอลครับของวันนี้ครับ